ขอแนะนำร้าน bew pakorn บริการขายสินค้าแบบ Anime Defender Tower Defense และเกมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นกล่องสุ่มตัวรับเพชรหรือ reroll ก็มีให้คุณได้เลือกใช้และเลือกซื้อกันอีกมากมาย และตัว Tower Defense ต่างๆ ลิงก์เว็บไซต์ใต้คลิปเลยนะครับ คลิปที่แล้วนะครับผมได้รีวิวซองจินอูไปแล้วนะครับ ส่วนใครที่ยังไม่ได้ดูนะครับ ก็กดเข้าไปในช่องนะครับ หรือว่าขวาบนก็น่าจะมีขึ้นให้ทุกคนได้รับชมกันเนาะลองกดไปดูได้นะครับ ก็อยู่ในคลิปนี้นะครับจะมารีวิวนะครับชาเฮอินให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับผมถ้าทุกคนอยากดูแล้วก็อย่าลืมฝากที่จะกดไลค์และกด Subscribe และกดติดตามผมด้วยนะครับคลิปที่แล้วเนี่ยผมสุ่ม reroll ไปคลิปนี้ก็จะสุ่ม reroll เหมือนกันนะครับไม่รู้ว่าผมเนี่ยจะได้ชาเฮอิน 0.1 หรือเปล่า นะครับผมก็ก่อนอื่นเลยนะ ผมมี EVO เนี่ยครบแล้วนะครับ รอบนี้ผมไม่ต้องไปเล่นแล้ว นะครับนี่ นะครับอ้าวขาดสีฟ้าหนึ่งนะครับไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามาผสมตรงนี้นะครับผมเรียบร้อยครับ อีโวได้ยัง ได้แล้วนะครับผมแต่ว่าอย่าเพิ่งอีโว นะครับเดี๋ยวเรามาสุ่ม trade กันก่อนเอ้ยเดี๋ยวเราไปสุ่มนี่ก่อนดีกว่า stack reroll นะครับเดี๋ยวค่อยอีโว อ่ะมาได้ไหมมีอยู่นะผมมีเยอะนะผมฟาร์มมาค่อนข้างเยอะเยอะหรือเปล่าวะก็ถือว่าเยอะกว่าคลิปที่แล้วนะครับชาเฮอินมา ตอนนี้ก็โอ้โห stack เกลือครับเดี๋ยวผม reroll all เลยแล้วกันปึ๊บหูยหนักกว่าเดิม หนักมากหรือว่าผมต้องไปเก็บ take down วะไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรขอ A สักอันไหม ได้ B มาครับอยากขอ A อันนึง หูย D สอง D D สองรอบติด B ว่ะ A ไม่มาเลยว่ะสักอันได้ไหม ได้ B กลับมาเดิมครับเดี๋ยวลองซื้อ อ่ะได้ B โอเคโอเค เอาไว้ก่อนอ่ะ โอเคจบที่ BDB นะครับสุดท้ายผมต้องไปเก็บ take down นะครับหรือว่าต้องไปฆ่าตัวละครเยอะๆนะครับมันก็จะได้เปอร์เซ็นต์เพิ่ม เนาะโอเคครับผมเดี๋ยวสุ่ม trade ก่อนนะครับ trade ผมมีงบ 11 reroll นะเพจไอ reroll เนี่ยมันหายากนะครับถ้าเกิดมัน give game pass ได้หรือมันฟาร์มง่ายกว่านี้เนี่ยผมก็อาจจะมาสุ่มหลายร้อยอันให้ทุกคนดู นะครับตอนนี้จริงๆมันก็ดีอยู่นะได้เป็นblitz นะครับผมก็คือตีเร็วขึ้นนะครับ 20% แต่ในคลิปนี้นะครับเราต้องการ Monarch นะครับแต่ว่าจะได้กี่โมงอันนี้ไม่รู้นะครับป่ะเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะครับ Marksman นะครับ อันนี้ได้เป็นตีไกลขึ้น 30% ไปต่อครับ เล้ง2ครับเกลือครับเกลือครับ swift 1 swift 1 swift 2ต่อไป swift 3ชัวร์ ไม่ใช่เว้ยเวโก้1 Marksman กลับมา Marksman อีกแล้วครับ แต่ว่าต้องไปต่อครับ3อันสุดท้าย ไป swift 3ได้ EP สุดท้ายจบที่วีโก้1เอ้ยวีโก้3นะครับบวก damage 15% ผมไม่เคยได้ buff ลุกเลย หน้าตามันเป็นยังไง ขอดูราคา Robux เนี่ย 7,900 ได้100 reroll นะครับก็ราคาก็ดีอยู่วะแต่เอาไว้ก่อนนะครับเอาไว้ก่อนมาเดี๋ยวเรามาอีโวกันเลยนะครับ ชาเฮอิน นี่ครับของผมครบแล้วนะครับ let's go อ้าวเงินไม่พอครับ เงินไม่พอ เดี๋ยวผมขอขายของสักนิด อ่ะเรียบร้อยครับเงินพอแล้วมาเรามาอีโวเลยดีกว่า ปึ๊บ มาเรียบร้อยครับได้ที่ restack มาอีกนะผมเหมือนเดิมเหมือนคลิปที่แล้วนะที่ผมกดแล้วก็จะได้มาแบบนี้นะครับ stack ก็นี่ครับ ไหนเอ่ยกดตรงไหนเอ่ยปิว นะครับก็เป็น BDB เหมือนเดิมครับถึงจะ EVO แล้ว stack ก็ไม่ได้เพิ่มนะครับต้องไป reroll ใหม่นะครับ มา ลองดู มา นี่นะครับเดี๋ยวเรา reroll ออดีไหม ไม่เอาผมว่าแบบนี้แหละดีแล้วไปเอ้ยมาถึงได้ปีเลย เอาไปก่อนดีไหมเอาไปก่อน แต่ว่ามันก็น่าโดนนะ เอาไปก่อนดีกว่า นะครับมาเดี๋ยวเรามาดูตัวละครของมันกันนะครับ นี่นะครับเวล33นะครับตี 1.12K นะผมเป็น BBB เนาะ เวลอัพได้อีกไหม เดี๋ยวผมลองดูซิ อะไรใช้อัพเวลวะเหมือนจะไม่มีเลยนะครับของอัพเวลอ๋อมีอยู่ ชาเฮอิน ฟีดนะครับได้เวลมา3เวลก็ยังดีกดมาเดี๋ยวไปดู blessing กันนะครับว่าเป็นยังไง เอาไม่มี blessing เหรอ ไม่มี blessing เรียบร้อยครับไม่มี blessing นะครับตัวนี้ใครที่จะทำเพื่อ blessing นะคิดดูดีๆนะไม่มี blessing นะครับ แต่เห็นเขาบอกว่าตัวนี้เนี่ยมันติด S บวกนะครับติด SS เลยคือตัวมันค่อนข้างดีนะแต่ผมไม่รู้ว่ามันดีจริงหรือเปล่า นะครับเดี๋ยวเราจะเอาลองไปเล่นกัน นะครับก็เดี๋ยวเจอกันในโหมด Infinity นะครับผมโอเคครับตอนนี้ก็เงินผมเพียงพอต่อการวางแล้วนะแต่แบบว่าดูดิตัวมันเหมือนจะหลุดแล้วนะครับ ดูดิเลือดมันเยอะมากเลยอ่ะผมต้องอัพซองกินอูก่อนว่ะ <laughs> Infinity มันเลือดเยอะจริงๆครับ โอเคพร้อมแล้วเอาเงินไม่มีแล้วผมกดอัพไปหมดแล้วไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเรารอกันใน wave ที่6นะครับผมเดี๋ยวผมจะให้ดู skill ด้วยว่า skill มันเป็นยังไงนะอ้าวเหมือนจะ complete แล้วนะครับ wave ที่6แล้วนะโอเคเดี๋ยววางเลย ปึ๊บนะครับ skill เหมือนจะยังเป็น skill เดิมอยู่นะครับ นี่ครับที่ออกไปแบบนี้เป็นเส้นตรงนะครับ ตีอยู่ 7.6 วินะ อ่ะก็ยังไม่มีอะไรนะครับเดี๋ยวไปขั้น1ขั้น2นะครับมีชื่อว่า Phantom Dance นะครับเดี๋ยวอัพเลย นี่ครับเป็นการตีแบบทรงกลวยนะครับนี่แบบนี้เลย ก็แบบนี้ตีได้มากกว่านะหลุดปะเนี่ย เฮ้ยหลุดไปตัวหนึ่งว่ะ หลุดไปอ๋อไม่หลุดไม่หลุด อัพก่อน มันหลุดอะ อัพก่อน เฮ้ยมันหลุดไปแล้วว่ะอ๋อไม่หลุดโอเค โอเคครับก็ขั้นที่3ยังไม่มีอะไรนะครับ ขั้นที่4ยังไม่มีอะไรครับ ขั้นที่5นะเปลี่ยนชาเป็น Sword of Light นะครับลองดูอู้เป็นการตีแบบครึ่งวงกลมนะครับก็เป็นการตีแบบค่อนข้างใหญ่มากนะครับ เฮ้ยผมเสียวหลุดว่ะ ซงจินอูเอาอยู่ปะนี่ เอาอยู่ปะ น่าจะอยู่นะครับต่อไปนะครับต้องใช้ 5,600 นะครับเป็นการอัปเกรด6นะครับแต่ skill ยังคงเป็นเหมือนเดิมนะครับ นี่ตีแบบกว้างนะถือว่ากว้างมากครับ โอเค อัพได้ยัง อัพได้แล้วนะครับ ต่อไปขั้นที่ 6 ยังไม่มีอะไรนะครับ ยังไม่มีอะไร น่าจะต้องไปกันที่ขั้นที่ 7 เลย ขั้น 7 ก็ยังไม่มีอะไรครับ ขั้น 7 ก็ยังไม่มีอะไร ดูซิ passive ใช้อะไร อ้าว passive มาแล้วนะครับผม dance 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 นะครับ อันธรรมดาเนี่ยก็คือจะบวก cri rate นะครับ 20% cri damage 50%แล้วก็จะได้ cri rate 15%อีกนะครับ เมื่อโจมตีกับบอสนะครับ เดี๋ยวกังวลวะกังวล กลัวหลุด <laughs> กลัวหลุด เดี๋ยวต้องวางเพิ่ม วางเพิ่ม แล้วก็ passive ต่อไปนะครับผม ที่ผมลองดูนะครับผมมีโอกาส 100%นะครับที่จะสามารถหลบการโจมตีได้ หลบการโจมตีคืออะไรนะครับลองนึกถึงด่านบอส ด่านบอสของเรื่อง Solo Leveling มันจะมีบอสโจมตีมาแล้วทำให้ stun ใช่ไหม ถ้าเรามีอันนี้เนี่ย มันจะไม่โดนครับ ก็คือมันจะหลบได้แบบ 100%นะครับผม พอมันหลบเนี่ย เราจะเหมือนว่า counter attack กลับไปนะครับ ก็คือ 65%จาก damage ของเขาเข้าใจไหม คือถ้ามันตีมาปุ๊บ เราบล็อกปุ๊บ เราเคาน์เตอร์ไป 65%ดีไหม ดีนะ เออ มันไม่โดน stun นะครับ ตัวนี้ค่อนข้างดีเลยนะ เดี๋ยวอัพต่อครับ ขั้นที่ 8 ขั้นที่ 9 นะ เปลี่ยนท่าชื่อว่า Light of the End นะครับ อุ้ย เดี๋ยวมีเส้นๆนี่คืออะไรครับ เส้นๆนี่คืออะไร อ๋อ เป็นการตีแบบตวัดอะไรดาบ ดาบหรือหอก ดาบมันใช้ดาบดิ เออ ตวัดดาบไปเป็นแบบนี้นะครับ เป็นแบบครึ่งวงกลมไหมก็ไม่ใช่นะครับ มากกว่าครึ่งวงกลมอ่ะ อันนี้เขาเรียกว่าอะไร ตีแบบแพ็กแมน แพ็กแมนนะครับ เฮ้ย ถือว่าโหดแล้วเนี่ย วงใหญ่มากครับ ตวัดดาบ เดี๋ยวอัพต่อครับ ตันแล้วนะครับ ตีอยู่ที่ 6,000 นะครับ 4.7 วิเฮ้ย ผมรู้สึกว่ามันดีกว่าซงจินอูอีกนะ ซงจินอูต้องมานั่งกดเสกนะครับ แต่ตัวนี้ไม่จำเป็น เออ ผมว่ามันดีกว่าว่ะ อัพก่อน อัพก่อน วางได้กี่ตัวเอ่ย วางได้ 5 ตัว วางได้ 5 ตัวครับ ตัวนี้เนี่ย ถ้ามีโมนาสเนี่ย ผมคิดว่าไม่คุ้มนะ ควรเป็น buff 0.175 มากกว่านะ เป็นพวก critical บวก damage 20%น่าจะ work กว่านะ เพราะว่ามันวางได้หลายตัวนะครับ อุ้ย โหดว่ะ โหดว่ะ ก็ผมให้ tier S เลย เหมือนช่องอื่นๆเลยที่เขาให้กันสูง ตัวนี้ผมให้สูงเลยนะครับ ถือว่าโหดมาก ตวัดดาบ แล้วดาบจังเท่แต่ blessing ไม่มี เอ๊ะหรือมันมี blessing แต่ว่าผมต้อง re เซิร์ฟหรือว่าทำอะไรก่อนหรือเปล่า หรือว่าผมกดอะไรผิดหรือเปล่า มันเลย blessing ไม่มา อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ โอเค โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะสำหรับการรีวิว เดี๋ยวลองเล่นให้มันจบกลับไปที่ล็อบบี้ลองดูอีกทีว่ามีblessing หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวกลับมาเจอกันครับ เรากลับมาที่ล็อบบี้นะครับ เดี๋ยวลองดูอีกทีว่ามันมี cosmetic หรือเปล่า ถ้ามี cosmetic นะมันจะเขียนแบบนี้นะครับ หรือ blessing นะ เหมือนจะไม่มีนะครับ เหมือนจะกดไม่ได้นะ blessing ไม่มีนะ หรือว่าตอนนี้ blessing มีแค่ซองจินอูตัวเดียวหรือเปล่า อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ เอ้ย ได้คอลเลกชัน ได้อีก100เพชรครับ ตัวอะไรมาให้สุ่ม โอบิโตะพอดีเลย ผมอยากได้โอบิโตะ มา เดี๋ยวสุ่มให้ดูเลยนะครับ รอบหนึ่ง let's go ลุย เฮ้ยไม่ใช่โอบิโตะอยู่แสงอุตสาหเหมือนกันนับเลยให้เพนมาเลย โอเคครับก็เกลือไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมทีนี้ประมาณนี้นะครับอยากให้ผมอีโวตัวไหนต่อก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับยังไงก็ฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์กด Subscribe และกดติดตามผมด้วยนะครับก็สำหรับวันนี้ไปครับผมเย้ไปปั้นตัวเพิ่มก่อน